เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องจิตอาสากันไหนใครรู้บ้างว่าจิตอาสาคืออะไรคะ ฟุกครับ ฟุกรู้ไหมว่าการเป็นลูกเสือ ต้องพร้อมที่จะเป็นกำลังหลักของชาติ และพร้อมที่จะทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับ
ก็ผมอยากเล่นมากกว่าครับ
ฟุกเห็นไหม เห็นต้นไม้นั้นไหม แล้วฟุกรู้ไหมว่าต้นไม้ทำไมถึงยืนได้สวยงามขนาดนี้ เพราะเขามีรากไงคะ ไว้คอยดูดซับน้ำสารอาหาร เพื่อค้ำจุนไม่ให้เขาล้ม ชาติของเราก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวฟุกไปดูนะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวครูจะเล่าเรื่องที่ยิ่งใหญ่ให้ฟังนะคะ ฟุกรู้ไหมว่าคนไทยทำไมถึงอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข เพราะอะไร เพราะเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ไงคะ คอยดูแลพวกเรามาตลอด ก็เหมือนรากแก้วที่คอยค้ำจุนต้นไม้ไว้ไม่ให้ล้ม
เหมือนรากที่อยู่ในดินเหรอครับ
ใช่แล้ว มองไม่เห็นแต่สำคัญมาก เพราะพระองค์ทรงทำเพื่อเรามาตลอด ทรงเป็นแบบอย่างของความกตัญญูที่ดูแลประเทศชาติเหมือนบ้านของเรา ทรงงานหนักในทุกๆที่ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือในป่า ทรงทำเพื่อพวกเราทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวเล็กๆ หรือผู้ใหญ่
ทำเพื่อพวกเราทุกคนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมือนที่เราเป็นลูกเสือนี่แหละ ที่ต้องพร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นและทำสังคมของเราให้น่าอยู่นะคะ การเป็นลูกเสือไม่ได้หมายถึงแค่ผูกผ้าพันคอ หรือแต่งชุดให้ได้เท่นะ แต่มันหมายถึงการที่เราพร้อมที่จะเป็นคนดี มีความรับผิดชอบ และทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม
ครูครับถ้าเราเก็บขยะเยอะๆโรงเรียนเราจะสะอาดขึ้นไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ฟุกก็เหมือนกันนะ กำลังทำความดีเล็กๆ เพื่อสร้างสังคมของเราให้น่าอยู่
ผมเข้าใจแล้วครับ การเป็นลูกเสือคือการทำความดีเพื่อคนอื่นนี่เอง
ถูกต้องแล้ว การทำดีคือการแสดงความจงรักภักดี และกตัญญูต่อชาติ เข้าใจไหมครับ
ครับ
การที่เด็กๆทุกคนได้เรียนรู้ที่จะดูแลซึ่งกันและกัน ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม นี่แหละคือการสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับประเทศชาติของเรา ให้เด็กๆเติบโตเป็นคนดี เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เหมือนกับรากแก้วที่คอยค้ำจุนต้นไม้ใหญ่ ให้ยืนหยัดได้อย่างมั่นคงและตลอดไป